สวัสดีจ้า เอิ้นนั่น พามากินนั่นตำนมจีนเนาะจ้ะเนาะใส่ตีนไก่ใส่อัน ยังก็อัน กระเพาะหมูแหม <laughs> เอิ้นก็ว่าบ่ถูกเนาะ อันผักเอิ้นก็บ่หลายเด้อมื้อนี้เด้อจ้ะอืมมีอันผักกาดกวางตุ้ง แล้วก็มะเขือ ต้นหอมจ้ะแล้วก็อัน หอมอันนี้ไหมหอมหัวใหญ่เนาะ <laughs> โอ้ยซิมซิมน้ำกันเด้อจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะ มากินกับเอิญเด้อจ้ะ คิดฮอดได้เนี่ยอืม ก็เลยเฮ็ดคลิปกินนี่จ้ะ คิดฮอดพี่น้องได้เนี่ย เดี๋ยวบ่มีคลิปเดี๋ยวพี่น้องสิบ่คุยนำเดี๋ยวสิบ่มีเพื่อน กลัวบ่มีเพื่อนแน่ๆเฮ็ดคลิปนี่ แซ่บแซ่บจ้ะอืม ตำนมจีน เอิ้นสิพันใส่เลยได้ไหม <laughs> พันใส่เลยเนาะ นมจีนตัวนี้หันเป็นของมาเลเด้อ เพิ่นบ่ค่อยเหนียวนุ่มจ้ะอืม ทุกครั้งเอิ้นใส่ของเวียดนามเนาะเพิ่นสิอันดี อัน เพิ่นเพิ่นบ่มีแหมเอิ้นไปซื้อเนาะ แซ่บแซ่บมากินน้ำเอิ้นเด้อ <laughs> ไม่อนุญาตใช้มือเด้อจ้ะทั้งมือทั้งส้อมมาละเอิ้น ตีนไก่ไหมจ้ะ เปื่อยเปื่อยอืม เปื่อยเปื่อยจ้ะอืม ใส่ผักหลายเด้อมาเนี่ยผักกลับเลยบ่เอาหลายเนาะ <laughs> อืมยับเข้าหากันใกล้ๆ <laughs> แซ่บหลาย หายน้ำเด้อ เอิ้นมักหลายเด้อจ้ะขนมจีนอืม โอ้ เริ่มสิอัน เริ่มสิออกอาการร้องไห้แล้วเด้อจ้ะอืม ผักเอิ้นกะ หอมหัวใหญ่จ้ะ โอ้ยขนมจีนเอิ้นบ่ถนัดมือเนี่ย บ่คือข้าวเหนียว หิวเด้อเนี่ยอืม อันนี้กระเพาะหมูจ้ะ มากินกับเอิญเด้อจ้ะ บ่เฮ็ดคลิปบ่ได้ดอกเดี๋ยวสิบ่มีเพื่อน เดี๋ยวนอนบ่หลับเด้เนาะ เฮ็ดคลิปลงไปยังมีอันพี่น้องเขามาคุยนำเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็เผลอหลับละแม่นบ่ล่ะจะได้บ่เครียดเนาะ แซ่บๆเด้อจ้ะ ใส่ตีนไก่หลายเพิ่นเพิ่นเลยมีแต่ตีนไก่ เอิ้นมักกินนมจีนจ้ะ พันได้บัดนี้ <laughs> เริ่มสิไห้แล้วเด้ เผ็ดจ้ะ เริ่มแล้วเริ่มออกอาการแล้วจ้ะ เผ็ดหลายมื้อนี้มาพริกนี่ อืมแซ่บ นัวนัวเด้อจ้ะ โอ้ย อันนี้เพิ่นก็พันอยู่นี่ว่ะ โอ้ยเผ็ด กินไปน้ำไห้ไปน้ำเนาะจ้ะ <laughs> ตีนไก่จ้ะ เว้ย เพิ่นก็มีแต่ตีนไก่เนาะ เอิ้นหานมจีนได้ไหม <laughs> ใส่หลายโพดตีนไก่อืม หน่อไม้ แซ่บแซ่บ โอ้ยลืมกินผักมา เพราะผักในนี่เพิ่นหลายเนาะ แซ่บหลายจ้ะตำแบบนี้อืมเพิ่นนัวจ้ะ <laughs> หิวหลาย อาปากรถได้เป็นขั้นเนาะ รถเขาไหม <laughs> ความหิวซะจ้ะ อืม เบิดมือเราไม่ได้กินข้าว แซ่บแซ่บจ้ะอืม เอิญลืมเบิ่งเวลาเนาะ จังใดคลิปนี้เอิญก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยว มันสิยาวไปเนาะจ้ะเนาะ เอิญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญนำเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่เมตตาเอิญจ้าสวัสดีค่ะ